ดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวไม่พึ่งพ่อแม่ขุมทรัพย์เนสตี้สไปร์จากลูกชาวสวนจับเงินหนึ่งร้อยล้านตั้งแต่วัย สิบสอง ปีมาไกลมาก รวยเงินล้านตั้งแต่อายุ สิบสอง เนสตี้โตเป็นสาวสวยสับ มีบ้าน รถหลายคันให้พ่อแม่ เปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อ คบสองปีช่วยกันทำมาหากิน เตรียมเรียนแพทย์ มาศัลยกรรมให้ ยังจำกันได้ไหม จากเด็กน้อยวัย สิบ ขวบ เด็กชายผมเกรียน สอนแต่งหน้าในโลกโซเชียล จนโด่งดัง ล่าสุดโตเป็นสาวแล้ว พร้อมเปิดใจในรายการ ช่วงขึ้นมากรุงเทพ สอง เดือน เนสตี้ สไปซี่ ตอนนี้อายุ สิบหก ต่อผมยาวเป็นสาวเต็มตัวสวยสับ ช่วงปิดเทอมมาจากพัทลุงมาทำงาน หลังเปิดเทอมกลับไปเรียนเป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิม ช่วงนี้เก็บเงินซื้อบ้าน เนสตี้เน็ตไอดอลอายุน้อยสอนแต่งหน้าโด่งดังตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบเอ็ด อยากซื้อบ้านที่กรุงเทพมาสุวรรณภูมิอาทิตย์ละครั้ง ตอนเรียนก็มาทำงาน มาอยู่บ้านน้าหลังเล็กๆ ตอนนี้เก็บเงินอยู่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย จะมาเรียนที่กรุงเทพ ชอบการแต่งหน้ามาตั้งแต่เด็กจน สิบ ขวบ เริ่มมีชื่อเสียง อยากหาเงินอยากดูแลครอบครัว เพราะบ้านหนูยากจน ก่อน สิบเอ็ด ขวบชีวิตพลิก งานเข้ามารัวๆ ตื่นเต้นหนัก ได้ ห้าร้อย ไลฟ์ ให้เขาไป สาม ชั่วโมง เอาเงินให้แม่ ต่อมาได้ หนึ่งหมื่น บาท หนูตื่นเต้นได้เงินเยอะมาก แค่ถ่ายรูปอายุ สิบสอง หาเงินล้านสร้างบ้าน ซื้อรถให้ครอบครัวได้ ไม่ถึง สอง เดือน เห็นเงินล้าน เนสตี้ยอมรับว่า ใช่ค่ะแม่มันเร็วมาก หนูชอบเต้น ชอบร้องเพลงด้วยเลยง่าย เป้าหมายตอนนี้พอเข้ากรุงเทพต้องมีรถหนึ่งคัน มีบ้านหนึ่งหลัง คันต่อไปจะประกวดทิฟฟานี่ และมงต้องลงหนูด้วย ตอนนี้มีบ้านสองหลัง ซื้อวัวให้พ่อ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ซื้อรถให้พ่อสองคัน ให้แม่หนึ่งคัน ดังถึงเมืองนอก ญี่ปุ่นเอาชีวิตไปเขียน ไปเดินแบบที่จีน ไปลาวเดินแบบซุปเปอร์โมเดล เปิดตัวแฟนหนุ่ม ครอบครัวเขาไปถึงพังงา สองครอบครัวมานั่งคุยกันแล้ว ให้คบกันได้ อยู่ในกรอบ แฟนเป็นคนกรุงเทพ เขาทักมาจีบก่อน ฟิลเพื่อน อยู่มห้าเหมือนกัน หนูบินมากรุงเทพทุกอาทิตย์ เขาก็มาช่วยดูแล แฟนจะเรียนหมอสุดๆ ศัลยกรรมด้วย เขาบอกเดี๋ยวจะศัลยกรรมให้หนู ตอนนี้ YouTube หนูก็ทำหลายอย่าง เขามาช่วยทำด้วย แม่หนูก็แบ่งรายได้ให้เขาด้วย ตอนนี้ยังเด็กไม่รู้จะคบกันไกลหรือเปล่า ต้องดูไปเรื่อยๆ ดูแลกันไปเรื่อยๆ หนูตกหลุมรักเขา เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปซักผ้ากวาดบ้านตื่นเต้นมาก ทำเป็นด้วย เราทำงานไม่มีเวลาทำงานบ้านเลย เขามาทำตรงนี้แทน คบมาจะสองปีแล้ว